กราบสวัสดีด้วยครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เข้มมะลิวัฒน์ Channel เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนโฮมูลเป็นโฮมูล S กันนะครับผมโฮมุนครุสเป็นโฮมุนครุส S วิธีเปลี่ยนเนี่ยตอนเริ่มต้นเนี่ยเพื่อนๆจะมาอยู่จุดนี้ได้เพื่อนๆต้องมาเมืองไร้ทานเส้นให้เป็นก่อนนะครับ หลายคนไปเมืองไร้ทานเส้นไม่เป็นนะบ่นใหญ่เลยผมผมลืมบอกวิธีไปแต่ผมทำคลิปแยกเอาไว้แล้วใครที่ขึ้นเรือบินไม่เป็นไปเมืองไร้ทานเส้นคือคือเมืองนี้ไม่เป็นนะครับก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับผมทำคลิปไว้บอกแล้วโอเคสำหรับตอนนี้คลิปนี้นะครับใครที่เลี้ยง Homunculus เสร็จแล้วเราก็จะไปเปลี่ยนโฮมูลเป็นโฮมูล S กันนะครับเงื่อนไขก็คือว่าเพื่อนๆจะต้องมีโฮมูลเป็นร่างสองก่อนแล้วก็ต้องเลเวลเก้าสิบเก้าก่อนตัวของเพื่อนๆจะต้องเป็น Genetic ก่อนนะครับ Genetic ก็คืออาชีพคลาสสามนั่นแหละนะครับ โฮมูลมันถึงจะปลดล็อกจากเลเวลเก้าสิบเก้าเป็นเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบผมบอกไว้นิดนึงตรงที่ว่า skill ของมันอะ มันจะมี skill ulti คือพอเปลี่ยนร่างปุ๊บ แล้วมันสนิทอีกครั้งหนึ่งอะมันจะได้ skill ulti ของมันนะครับเป็น skill สุดยอดของมัน ตัวนี้ skill สุดยอดของผมอะผมคิดว่าผมจะไม่เอานะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น skill ระเบิดตัวเองแล้วผมไม่รู้ผมจะใช้ทำไมใช้แล้ว ความสัมพันธ์ก็กลายเป็นศูนย์อย่างเงี้ยกลายเป็นสองกลายเป็น กลายเป็นเลี้ยงไม่เชื่องไปเลย <laughs> เราก็ต้องไปนั่งเลี้ยงมันใหม่นะครับก็เป็นอะไรที่อันตรายกับมันจะหลุดมันจะหายดังนั้นตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ผมจะ ไม่ไม่เอา skill ulti แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวอื่นอย่างเช่นแกะ เพื่อนๆควรจะเลี้ยงให้ได้ skill ulti ของมันนะครับ ถ้าไม่งั้นจะลำบากนะครับ มันจะเป็นต้องมีจริงๆเริ่มต้นเนี่ยเอ่อเดินตามมานะครับ เราเดินมาแล้วนะก่อนที่เราจะพูด
You don't have to promise every morning through the mirror. I can see the sadness in your smile behind the broken frame.
ครับผมซ้ายสุดของ map เลยนะครับผมจะมี บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่ เขาโข่งอะไรกัน เขาโข่งประท้วง จี เอ็ม ปล่อยให้บอทเยอะเกินตัวบอทเนี่ยก็ไม่แบนนะครับมาแบนเอาคนที่เลี้ยง Homunculus ที่นั่งเฉยๆเนี่ยนะครับแล้วก็แบน <laughs> แล้วก็แล้วก็มาเคลมว่าตัวเองเนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับก็ ใครที่เล่น bio หรือว่า Genetic เนี่ยคุณกำลังโดน จี เอ็ม ตาหน้าว่าเป็นคนที่ใช้โปรแกรมช่วยเล่นอยู่นะครับ เรารู้กันใช่ไหมกับกฎข้อนั้นนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับผมสถาบันวิจัยของเราเนี่ยจะมีรูปดวงดาวอยู่ข้างหน้านะครับไม่รู้ว่าเอ่อเจ้าของนี่ติดโหราศาสตร์หรือเปล่า เราเข้ามา เข้ามาในบ้านหลังนี้นะครับโอเคจำบ้านหลังนี้ได้ไหม ที่นี่ครับ ที่นี่คือที่ที่เรามาเปลี่ยน Genetic ของเรานั่นเองครับจะมีเอ่อเห็ดอยู่ข้างในนี้ครับ อ่ะเรามาคุยกับไวโอเลลนะครับ เขาก็จะพูดถึงฮอร์โมนดูนะครับผมแต่เราจะไปคุยกันในบ้านเขา เอ่อคุณหนูครับผมยิ่งโดยเฉพาะคุณหนูที่เป็นผู้หญิงเนี่ยใครชวนเข้าบ้านเนี่ยอย่าไปนะครับ มันเป็นแค่เกมนะตอนนี้เราไปบ้านเขาได้นะครับ โอเคครับผมเราลองคุยกับเขาดูนะครับ เราเริ่มกันเลยครับเขาจะคุย คุยกับเรานะครับเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนนะครับ อืมรู้แล้วนะครับเราเราไม่รู้รู้มาจากไหนครับรู้แล้วไปก่อนนะครับ เอาล่ะเราก็ขอมีส่วนร่วมในการทดสอบนะครับเป็น ฮอร์โมนใหม่นะครับฮอร์โมน S นะครับ อ่าเขาจะวาร์ปมาที่นี่นะครับเป็นน่าจะเป็นห้องนอนของเขา เราคุยกับจิอ่าใจหน้านะครับผมโอ้ใครตั้งชื่อเนี่ย ชื่อโคตรเท่เลยนะครับเขาจะพูดว่าฮอร์โมนมีกี่แบบนะครับก็คุยไปเรื่อยๆนะครับให้เราลองคุยกับป้ายดูนะให้เราอ่านข้อมูลเบื้องต้นจากป้ายดูนะครับ จะมีห้าแบบป้ายก็จะบอกว่าแบบแรกคืออีล่านะครับ โอเคนะเขาบอกเราครบห้าตัวแล้วนะครับผมแต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปแต่ว่าผมจะไปทำคลิปแยกนะครับเอาเป็นว่าเราคุยกับป้ายเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็มาคุยกับใจหน้าอีกครั้งหนึ่งครับผม แล้วก็บอกว่าเข้าร่วมนะครับ แล้วมันก็ลิฟต์ตัวของเราไปแล้วนะครับกลายเป็น เอ็ม บี โอ แปลกๆนะครับ ตอนนี้เนี่ย น้องปลาวุ้นของเรานะน้องปลาส้มของเราก็กลายไปเป็น เอ็ม บี โอ แปลกๆนะครับ โอเคเราคุยกับใจหน้าอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อกลับมาที่บ้านของเอ่อ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ วี แอล แอล นะครับ โอเคนะครับ คุยกับ วี แอล แอล อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วเราก็ เลือก ห้าสิบ เค นะครับถ้าเกิดว่าเราเลือกอีกข้อหนึ่งเนี่ย มันจะเขาเรียกยังไงอ่ะมันจะแรนดอมให้นะครับเราเลือกตัวดีกว่านะครับ ก็ โอเคนะครับเขาจะให้เราเลือกตัวนะครับแล้วก็เลือกตัวที่เราอยากได้นะครับในกรณีนี้ผมเลือกเซระละกันนะครับ เซระก็จะเป็นผึ้งแบบนี้นะครับเขาจะโชว์หน้าให้เราดูก่อน ถูกต้องนะครับโอเค น่ากลัวจัง เอฟเฟกต์น่ากลัวจังระเบิดเลยเหรอ โอเคครับผมตอนนี้เราได้เซระมาแล้วนะครับผม โอ้จะสังเกตได้ว่าเอ่อมันจะไม่เป็นมิตรนะครับแล้วก็เพื่อนๆควรจะเตรียมอาหารของมันมาให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งผมได้เตรียมแอปเปิลพุดดิ้งเอาไว้แล้วอาหารของมันเนี่ยแต่ละตัวก็จะกินต่างกันนะครับ อาหารทุกอย่างที่ Homunculus กินเนี่ยสามารถซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี ขายอาหารสัตว์นะครับอยู่ตามเมืองต่างๆนะครับไอเทมพวกนี้จะหน้าตาอาจจะคล้ายๆไอเทมอื่นในเกมแต่ว่าไปเอาไอเทมอื่นๆในเกมมายัดให้มันกินไม่ได้นะครับมันจะกินเฉพาะของที่เราซื้อจาก เอ็น พี ซี ร้านขายสัตว์เลี้ยงนะครับชิ้นละ หนึ่งพัน สามารถที่จะ ดี ซี โอ ซี ได้นะครับ แต่ว่าก็ คือถ้าซื้อพันชิ้นนะเจ็ดร้อยกว่า เค ครับ ก็ราคาก็หนักอยู่นะครับ ก็เป็นว่าตอนนี้เราก็ได้โฮมูล S มาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะออกจากที่นี่กันนะครับ เอาละตอนนี้ออกได้เลย เราคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งเขาจะส่งเราออกมาครับ ตอนนี้เราออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็ถูกใจนะใช่ก็จับกดนะครับ Channel เข้มมณีวัฒน์เอาไว้ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปหวังว่าจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ และเจอกันครับ เช้า